อ่ะเห็นไปอวยพรวันเกิด
คุณเพื่อน
คุณเพื่อนเราด้วย
คุณเพื่อน
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีนะครับดีนะครับผมว่าผมรู้สึกว่าน้องก็ โตขึ้นโตขึ้นมา อะไรนะหัวใน
ตัวใหญ่ ก็โตขึ้นก็ตัวใหญ่ไงล่ะ
ไม่ใช่ผมหมายถึงว่ามีวุฒิภาวะมากขึ้นเก่งมากขึ้น
อ่ะต่อ ยังไงยังไงเราไปถึงไง
ผมรู้สึกว่า เราทำงานด้วยกันมานานเนาะแล้วเราก็ได้เห็น day one ของน้องแล้วก็จนมาถึงวันเนี้ยก็ดีใจนะดีใจที่แบบน้องเก่งขึ้นน้องมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นตามประสบการณ์ต่างๆก็ผมว่าน้องน่าจะเก่งขึ้นแล้วก็โตขึ้นได้กว่านี้อีกเยอะมาก
จำวันแรกที่เจอเขาได้ไหม
ก็จำได้ไงผมถึงได้บอกว่าน้องโตขึ้นมากจริงๆ
เขาเป็นยังไงเขาเป็นยังไงบ้างวันแรกอะ
เออวันแรกกับวันนี้เออ
ผมรู้สึกว่าเขาดูโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นในวันแรกเขาจะดูมีความ ตื่นตาตื่นใจกับทุกสิ่งทุกอย่างมีความตื่นเต้นกับทุกๆสิ่งเลยตั้งแต่ day one จนถึงวันนี้ก็ น้องเขาดู มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีการคิดการทำอะไรที่ผมรู้สึกว่าเขาใจเย็นลง ใช่
เราดีใจไหมที่น้องเขารับมือกับดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นได้ที่ผ่านมา
ผมรู้สึกว่าน้องเขาเก่งขึ้นเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ดราม่าอย่างเดียวแต่หมายถึงว่าในเรื่องของงานที่มันยากขึ้นน้องเขาก็ปรับตัวแล้วก็ พัฒนาตัวเองแบบเก่งขึ้นเยอะมาก
เพราะเห็นหลายคนเห็นคลิปถือเค้กไปแล้วเขาแบบว้าวเขาตัวน้องเองก็
ดูใจฟู
อ่า
ตัวน้องเองก็
ก็เป็นเซอร์ไพรส์เรื่องหน้าเซอร์ไพรส์ล่วงหน้าไงครับ
เออเออน้องก็แอบตกใจว่าเฮ้พี่มาด้วย
ใช่ครับ ก็ไม่นั่นแหละก็รู้สึกว่าเป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้าเพราะว่าก็รู้อยู่แล้วว่า ในวันในนี้เขาเราใช่เรายุ่งครับ
มีอวยพรอะไรน้องเป็นพิเศษไหมพี่ฟิล์ม
ก็จริงๆผมพูดมาตลอดนะทุกปีผมก็อยากให้น้องเก่งขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ให้น้องโตเป็นผู้ใหญ่ หมายถึงว่าโตเป็นผู้ใหญ่ในแบบของตัวเองให้มีคนรักเยอะผมว่าที่เหลือน้องก็มีทุกอย่างแล้วแค่แบบเก่งขึ้นมีความสุขมากขึ้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ย ที่สุดแล้วตอนนี้
อีกหนึ่งสิ่งที่เราเห็นทำเป็นบ่อยๆเลยช่วงนี้พี่ฟิล์ม ร้องเพลงเนาะในต่อตออะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เราเปลี่ยน <laughs> รูปแบบการพูดคุยกับแฟนคลับ
ก็แล้วแต่อารมณ์ของคนไลฟ์ครับ <laughs> ไม่หรอกแต่ว่าก็ผมรู้สึกว่าที่ผ่านมาเราไม่ค่อยได้ออกงานเพราะว่าเราถ่ายละครเยอะช่วงไหนเราว่างเราก็แบบไม่ค่อยได้เจอหน้าแฟนๆเราก็อยากที่จะ ได้มีโอกาสที่เข้าไปพูดคุยกับเขาแล้วก็ มอบความสุขให้กับเขาแล้วเราก็รู้สึกว่า ร้องบ่อยๆก็เป็นการฝึกตัวเองไปด้วยเหมือนกันนะผมก็จะบอกทุกคนในเสมอว่าผมไม่ใช่นักร้องผมร้องเพลงเพี้ยนบ้าง หลงคีย์บ้างจำเนื้อบ้างไม่ได้บ้างผมก็จะบอกตั้งแต่ต้นไลฟ์ว่าเฮ้ยเราไม่อย่าคาดหวังอะไรขนาดนั้นผมแค่ร้องเพราะว่าอยากที่จะร้องให้ทุกคนฟังแค่นั้นเอง
เราก็จริงจังไง
แสดงว่าเรื่องลิขสิทธิ์ก็ไม่มีปัญหาตรงนั้นเนอะ
เราไ
เรื่องลิขสิทธิ์ก็ไม่มีปัญหา
ม่มีปัญหาใช่เพราะว่าเนื้อก็ผิดทำนองก็ผิดคีย์ก็ผิด ใช่ปะ
จริงจังนะ
จับลิขสิทธิ์ไม่ได้หรอก
มีอุปกรณ์อะไรแบบจริงจังนะ
อุปกรณ์เราถอยมาใหม่เซตใหม่เลยมั้ยเพื่อที่จะต้องแบบว่า
ก็มีได้ส่วนหนึ่งมาจากที่แฟนๆเขาอยากให้ด้วย แล้วก็มีบางส่วนที่เราซื้อเองเพราะว่า อยากอ่ะตัวนี้ขาดอันนี้ได้มาจะได้ประกอบกันได้ complete แล้วก็ complete ก็ถ้าถามแฟนๆก็จะเห็นว่าช่วงหนึ่งผมก็เขาเรียกว่า ต่อ ต่อเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้กองกอง
แอมเหรอ
อุปกรณ์เครื่อง
เลโก้
<laughs> เรียกว่า
ไม่ใช่เลโก้
เออต่อ mix ต่อ mix ใช่ผมใช้เวลาอยู่ประมาณสอง week ได้คือมีทุกอย่างแล้วแต่ไม่สามารถไลฟ์ได้สักทีเพราะว่าเสียงไม่เข้าไมค์
อ๋อ
ใช่
เออแล้วแฟนๆเขาเปย์เยอะไหมแบบว่าเปย์แบบว่าส่งของมา
ผมว่าก็ นิดนิดหน่อยหน่อยๆครับว่าเราไม่ได้สนใจตรงนั้นอยู่แล้วคือเรารู้สึกว่าเรามาร้องเพราะว่าเราอยากได้ความสุขระหว่างกันแบบผมได้ร้องให้เขาเขา happy ที่ได้ฟัง
คอมเมนต์กลับ
แล้วคอมเมนต์กลับมาเราได้ใช้เวลาร่วมกันเรา คือเวลาเราเห็นว่าช่วงไหนที่เราไม่มีเวลาเราทำงานหนักแล้วเขาคิดถึงเราอ่ะเราก็คิดถึงเขาเหมือนกันแต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่าจะตอบแทนเขายังไงอะเราก็เลยแบบ เออ ร้องเพลงให้กับเขาหรือมานั่งไลฟ์คุยกันอะไรอย่างเงี้ยส่วนใคร คือใครจะให้ไม่ให้ผมก็ร้องของผมอยู่ดีอ่ะ ผมก็ร้องอยู่ดีบางทีเปิดไลฟ์ใหม่ไม่มีคนดูผมเริ่มร้องเพลงละ
ลองแล้ว
เอออะไรอย่างนั้นนะเพราะว่าเรามาร้องเพราะการร้องเพลงก็ยังเป็นความสุขอีกหนึ่งอย่างของผมแม้ว่า ผมจะไม่โดนค่าลิขสิทธิ์เท่าไหร่เพราะว่าก็เพี้ยนบ้างผิดบ้าง
หลบเสียงเก่ง
เสียงหายบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นคนเล่นเสียงอะเล่นเสียงได้
เล่นเสียง ใช่
อุปกรณ์มันพร้อมแล้วแต่งเพลงเองเลยไหม
แต่งเลยเหรอ
โอ้โหแรงมาก
อันเนี้ย
จริง
เอาแต่งได้เขาแต่งได้
รอ
ไม่รู้เราไปแบบก่อน
พูดไปก่อนอ่ะพูดไปเรื่อยเนาะคนไทยเนาะพูดไปเรื่อย
เออเออได้อันแต่งได้ไหมแต่ง
โอ้
แต่
เพลงได้ไหม
spoil ศิลปินในทางที่ผิดอีก
ไม่ได้ spoil ศิลปินในทางที่ผิดอีกแล้ว
เอาเบอร์เงาเงาว่างๆไงเขียน
นี่ก็เหงาแล้วนะร้องคนเดียวไม่มีคนดู
เออไม่มีคนดูไม่เหงาเหงาไม่พอเหรอ
นี่เหงาแล้ว โอ้ ใจเหงาไปกว่านี้แต่งเพลงเหงาอีก
เอาก็ไม่แน่
โอ้โห
ยังอีกเหรอยังไม่จบอีกเหรอ
ก็แสดงไม่มีโอกาสนั้นเห
ยัง
ฟิล์มไลฟ์นานสุดเท่าไหร่
รอ
3 ชั่วโมงมั้ง
โอ้โห ไลฟ์จนเขาตัดแล้วนะ
ไม่1 ชั่วโมงก็จะมาแบบเหมือนตรวจสอบ bot อีกหนึ่งทีใช่ไหมครับแล้วก็จะแบบไปเรื่อยๆจนแบบ2 ชั่วโมงครึ่งแล้วเออไปไปดีกว่าพอละ หรือไม่เมื่อไหร่ก็ตามที่เสียงเริ่มหมดก็จะลงละ
เออ
มีคน request ไหมขอเพลงนี้อยากฟังเพลงนี้
มีครับมีครับก็ลองได้ลองให้บ้างเพราะว่า คน request เยอะมากไม่สามารถร้องให้หมดได้ สมมุติแบบชั่วโมงหนึ่งเนาะเพลงหนึ่งมันสัก
5 นาที
4-5 นาที request 1 นาทีก็ request ประมาณ5เพลงอ่ะ
แล้วชั่วโมงร้องกี่เพลง
ก็ประมาณ10เพลง
แต่เราร้องเต็มทุกเพลงเลย
ร้องเยอะร้องเยอะกว่า fan meet อีก
อะไรแรงกว่า
10 เพลงนี่ร้องเยอะกว่า
ไม่แต่ว่าลืมเนื้อบ้างข้ามจบ hook แรกผมเปลี่ยนแล้วผมเบื่อผมก็เปลี่ยน
อ๋อตามใจตัวเองเห
เออ
ตามใจคนร้องไง
รอ เอาแล้วคนดูไม่ดึงฐานคนดูไว้เลยเหรอ
ก็มีคนขอเยอะไงบางทีเราก็เปลี่ยนเพลงไปคนอื่นจะได้แบบ
คนอื่นดีไง
เดี๋ยวคนอื่น
ขยายได้ขยาย
ขยาย เรียกว่าแบ่งปันให้เท่าๆกัน
ไม่เข้าใจวิว อ่ะฝากคนที่อยากไปฟังเพลงร้องแบบ
ในต่อ
จะขอเพลง
ฮะ
แต่ร้องข้ามเพลงนี้ร้องข้ามคีย์
ก็ได้ ล็อก
เข้าไปติดตามได้หมายถึงว่าเวลาผมไลฟ์ใน TikTok ก็เข้าไปดูกันได้นะครับก็ จะบอกว่า ลืมเนื้อบ้างอ่านคอมเมนต์ไม่ทันบ้าง
เออ
ผิดคีย์บ้างลงเสียงหลงบ้างเสียงแหบบ้างก็ใครรับได้ก็ฟังนะครับใครรับไม่ได้ก็รบกวนเชิญไลฟ์หน้านะครับไปคนอื่นได้ไม่ว่ากัน
แต่ไมค์ดังทุก
แล้ว แต่ไม่ดังทุก ครั้งแน่นอน
เพราะเสียบแล้ว
เพราะเสียบแล้วใช่ครับ อะไรเนี่ย
แอมไง
หรือว่าใครอยากเจอหน้าก็ปิดเสียงอย่างเดียวแล้วดูหน้า
ใช่ใช่ใช่ใครรู้สึกว่า
แรง
ใครรู้สึกว่าทนฟังเสียงไม่ได้ก็ปิดเสียงเอาแล้วก็ดูแค่หน้าพอนะครับ
ตอบแล้ว
แรงเนาะเดี๋ยวนี้เขา เดี๋ยวนี้นักข่าว
ก็บอกให้ปัดดีมันแรงกว่า
ระหว่าง ดูหน้ากับดูร่างทองอยากดูอันไหน
ดูล่าง
เออ
อะไรเนี่ย
มันเป็นไงพี่ฟิล์มปีนี้เรามีมั้ยมันยังอยู่มั้ย
มันยังอยู่ไหม
ล่าง
เออร่างทอง
ล่างก็ยังอยู่แต่ว่า ผมใช้คำว่าผมเพิ่ม ความมีน้ำมีนวลขึ้นมาแล้วกัน
ยังไงยังไงยังไงมันยังไงจากเมื่อก่อนมันลีนมันเป็นเห็นชัดตรงนี้มันต้องเพิ่มยังไง
เพิ่มก็คือก็มีความสุขมากขึ้นกับการกิน
อืม
เพราะว่า เอาจริงๆช่วงนั้นก็โดน complain เยอะเหมือนกัน คือหุ่นดี แต่หน้าดูโทรมดูโทรมเกินไปเขาก็อยากให้เพิ่มขึ้นมาหน่อย
โซม อืม
ผมก็เลย ยังรักการออกกำลังกายและยังออกกำลังกายอย่างเป็นประจำและยังดูแลอาหารตัวเองอยู่เพียงแต่ว่าก็ลดเรื่องของ cardio ลง
อืม
แต่หน้าพี่ฟิล์มดูเด็กแบบเด็ก
หน้ามันดูเต็มขึ้นอ่ะ
ใช่นั่นแหละก็ไม่อยากดูแก่มาก
อ่า ไม่อยากดูเหี่ยวไง
ซึ่งจริงๆก็
หมายถึงไงแบบนี้ไง
โอเค ก็นั่นแหละก็คือมีหน้าดูมีน้ำมีนวลขึ้นมันดูเด็กลงก็เลยผมก็เลยเพิ่มน้ำหนักตัวเองขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่ายังออกกำลังกายเหมือนเดิมแล้วก็ยังดูแลอาหารตัวเองเหมือนเดิมแต่ว่าแค่มีช่วงเวลาที่เรา happy กับการกินบ้างแต่เรายังคอยเรียกว่า สอดส่องดูแลน้ำหนักว่าไม่ให้เกินเท่านี้และยังคงดูรูปร่างตัวเองอยู่ตลอดว่าคือเท่านี้ไม่ได้ดูแย่
อืม
และหน้าเรายังดูดี
อืมเพราะก่อนหน้านี้คนจำว่าภาพทองของฟิล์มคือร่างทองมันกดดันไหมเวลาคนจะต้องแบบว่า ฟิล์มกับร่างทองจะต้องอยู่ด้วยกันตลอด
ไม่ได้กดดันเพราะว่าจริงๆสามารถทำกลับไปได้ตลอดเวลาแต่ว่า แต่เราเห็นผลลัพธ์แล้วไงคือครั้งหนึ่งในชีวิตเราเคยไปถึงจุดนั้นแล้วเรารู้สึกว่าหน้าเราดูโทรมเกินไปแม้ว่า หุ่นจะดีแต่ว่าถ้า
ไปควบคู่กัน
คือส่วนใหญ่คนดูหน้าก่อนดูหุ่น
ใบหน้า อ่า
ใช่ไหมดูละครถ่ายหน้าก่อน
ไม่พี่ตีบอก
ไม่ใช่พี่แต่ว่าพี่ตีเขาดูหุ่นก่อนไงเวลาเขาเลือกไอ้เนี่ยเลือกเด็กใช่ปะ ดูหุ่นก่อนดูหน้าหน้าหล่อไม่หล่อไม่เป็นไรใช่ไหมแต่ว่าเราขายหน้าเวลาถ่ายละครเราก็เลยแบบ
อืม อ่า หน้า
ทำหน้าให้ดูดีก่อน
แต่พื้นฐานหน้าเราดีอยู่แล้วแค่ที่ดูหน้าไง แล้วอย่างตอนนี้มันต้องเปลี่ยนวิธีการกินยังไงบ้างให้มันรู้สึกว่า ไม่เกินไม่หนักไปสำหรับเราไม่อึดอัดหรือไม่กดดัน
คือถ้าผมอยู่บ้านเนี้ยผมพยายามผมก็จะคุมปริมาณข้าวคุมปริมาณข้าวให้ไม่เกินในปริมาณที่ คำนวณมาหมดแล้วแต่ว่าวันไหนที่จะหลุดผมก็กินสบายปากก็ออกไปเที่ยวได้สามารถกินเค้กได้มาข้างนอกก็ไปกินข้าวกับเพื่อนได้ปกติกินขนมหวานตลอดเวลา อะไรนะครับ
แล้วยังภูมิใจใช่ไหมเวลาคนชมว่าเออหน้าเด็กเหมือนเดิมร่างเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ก็ดีใจนะแต่ว่า
เสียงเปลี่ยนเลย อ่ะก็ดีใจไปสิ
ก็ดีใจไง
โอเคขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตต้องการค่ะ
พี่ตีอยากไปแล้ว
พี่ตีพี่รุธ